สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราเจอกันไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องตัวเราและการดูแลรักษานะคะ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องที่ 2 คือเรื่องโครงสร้างภายนอกของพืชและสัตว์มีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
แรกเลยนะคะ ส่วนแรกก็คือ โครงสร้างภายนอกของพืชนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เด็กๆมาดูกันเลย โครงสร้างที่เราเห็นกันแบบคุ้นตาเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1 ค่ะ รากของพืชค่ะ รากจะทำหน้าที่ในการยึดลำต้นกับให้ติดกับพื้นดิน และทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่ต่อจากรากก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นของพืชก็จะทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับห้องครัว นั่นก็คือส่วนที่เราเรียกว่าใบนะคะ ใบของพืชจะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารนั่นเอง เราก็เลยเปรียบว่าใบเปรียบเสมือนห้องครัวนั่นเองนะคะ ใบของพืชทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร หายใจแล้วก็คายน้ำนะคะ และส่วนต่อไปค่ะ เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนั่นก็คือดอกนะคะ ดอกของพืชจะมีสีสันสวยงาม มีกลิ่นที่หอมนะคะ เขาจึงทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายเราเรียกว่าผลและเมล็ดนะคะ ผลและเมล็ด ผลของพืชจะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเมล็ดนะคะ ส่วนเมล็ดเราจะนำไปทำอะไรคะ เราจะนำเมล็ดไปทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์นะคะ ใครที่อยากได้พืชต้นใหม่ เราจึงนำเมล็ดไปปลูกนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะเด็กๆคงจะมีสัตว์เลี้ยงที่บ้านกันใช่ไหมคะสัตว์เลี้ยงหลายๆคนอาจจะไม่เหมือนกับในภาพเนาะไม่เป็นไรมาดูส่วนใหญ่แล้วโครงสร้างภายนอกของพืชของสัตว์โอเคนะคะขอโทษทีโครงสร้างภายนอกของสัตว์ก็จะประกอบไปด้วยหูนะคะ ใช้ฟังเสียงต่างๆ จมูกใช้หายใจและดมกลิ่นค่ะ ตาใช้มองดูสิ่งต่างๆค่ะ ปากใช้กินอาหารและส่งเสียงร้องค่ะ ผิวหนังใช้ปกคลุมและปกป้องร่างกายค่ะ ขาและเท้าใช้ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวค่ะนอกจากอวัยวะที่เราจะเห็นไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เรายังมาดูด้วยว่าสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีอวัยวะที่แตกต่างกัน หรือมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน เป็นอวัยวะหรือโครงสร้างเฉพาะตัวของเขานะคะมาดูเลยอย่างในภาพจะมีอะไรบ้าง ช้างใช่ไหมคะ ช้างจะมีงวงใช้ในการหายใจและหยิบจับสิ่งของต่างๆค่ะ นกมีปีกใช้ในการบินไปมาในอากาศ ส่วนเต่าก็มีกระดองใช้ปกป้องร่างกายใช่ไหมคะ ส่วนนักเรียนลองคิดตามคุณครูนะคะ ว่ายังมีสัตว์ชนิดไหนที่มีโครงสร้างแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆอีก เด็กๆลองคิดแล้วตอบคุณครูมาด้วยนะคะ เจอหรือยังคะถ้าเด็กๆได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาตอบ ให้คุณครูได้ชื่นใจกันนะคะ โดยเด็กๆสามารถเขียนตอบใส่กระดาษเล็กๆให้คุณครูดูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เนื้อหาการสรุปเรื่องโครงสร้างภายนอกของพืชและสัตว์ก็จบลงไปแล้ว วันนี้ภาระหน้าที่งานของเด็กๆก็คือให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ 88 และ 89 นั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูแก้วตามกลุ่มไลน์ของตัวเองได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ